เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft อยู่ผมโบ๊ทอยู่กับบอลอยู่กับมิกนะครับแล้วก็อยู่กับนิววันนี้ครับเราเล่น Minecraft ลักกี้บล็อก vs ก็อตซิลล่า
ก็อตซิลลา
ก็อตซิลล่าพี่
นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็เล่นไม่ยากครับผมเปิดลักกี้บล็อกทั้งแย่ทั้งดีทั้ง64กล่องนะครับแล้วก็กดเปิดเสร็จนะครับแล้วก็เอามาแลกของนี้ครับผมเศษเงินเศษทองเศษคงเศษโคเศษ Nether Stone Nether Star หรือว่า emerald นะครับเอามาแลกเป็นเงินพอแลกเป็นเงินนะครับก็มาแลกเป็นชุดนะครับกระดงกระดาบนะครับผมมีประมาณนี้จบ
โอ้
แลกดาบไปชุดไปเลยกูด
เปิดแบบรวดเร็ว
ไปเปิดเลย
แม่งไอ้เปิด
เปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วพี่
มา3 รอบแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกเราเปิดมา3รอบแล้วเซิร์ฟระเบิดตุ้มเฮ้ยอะไร
นี่ไงเราเปิดอีกรอบ
ตูม
โกโก้ครันช์เฮ้ยเหล็ก
สวยพี่สวย
เหนื่อยครับผมเปิดรายการมา3รอบแล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมนะครับ
เฮ้ยพี่คนดูไม่รู้หรอกพี่ว่าเปิดไป3รอบอะ
เอา
อะไรมาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเก็บอะไรมาวะไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวทุบอะเดี๋ยวทุบเลย
เอ้า มันเมื่อกี้มีอะไรวะพี่บดพี่มาได้ไงเนี่ยพี่มาได้ไงวะ
ทีพีมาไง
เอาเหรอ
อะไร
ผมนึกว่าเหยียบเบคอนปุ๊บแล้วมันเรียกพี่มา
อะไร
ไหนพี่โดนขังอยู่เมื่อกี้ผมจะเปิดแย่ให้หมดเลยครับลักกี้บ็อกสีแดงนะครับลักกี้บ็อกลบ80
คำพูดเราอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยเพราะเราเปิดไป4รอบ3รอบแล้ว
ปั๊บโอ้โหไม่มีอะไรที่มันแย่กว่านี้เหรอโอ้โห
นิ้ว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 
โอ้โหของดีของดีข้างล่างของดี ข้างบนเป็นระเบิดผมเชื่อเรียบร้อย
ไอบอลเปิดค่ากูเลยยังไงดี
เอาไปเอาไปเอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปนิ้วนิ้วนิ้ว
ผมรีบ
ไม่เอาไม่เอา
คืนไป
ลง
ไม่เอาไม่เอาของอย่างมึงอะของโจรไม่เอา
เออ กูทิ้งไว้ด้วยแหละไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา
วันนี้เราจะ VS
เพชรฟรีครับเพชรฟรี
วันนี้เราจะ VS ก็อตซิลล่าว่าวันนี้จะว่าจะฆ่าก็อตซิลล่าได้ไหมแล้วคือเราช่วยกันเปิดเราก็ช่วยกันมาลุ้นนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอบอล <laughs> กูกำลังขุดเลย
เฮ้ย กูตาย
ฉันยังไม่ตาย
ฉันยังคงหายใจ
ไม่อะไรอะไร
นิ้ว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 
อึ๊บอึ๊บโอเค
อะไรวะ
ไม่มีอะไร
โอ้
กูเป็นคนดวงดีบอลมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
โอ้
เฮ้ยโจรโจร
เฮ้ยนิวชอบเปิดใกล้ๆคนดูดูดิ อันนี้ตัวขโมย
ผมวัยรุ่นปาหวานนะครับคุณเด็กไหนครับคุณเรียนไหนครับ
ไม่อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยไม่ได้เจออะไรดีๆเลยคนดูดูดิโอ้โหเจออะไรก็ไม่รู้อ๋อ
นี่ไงพี่ของดี
เหลือจะ64แล้วครับผม
โอม
ปาบ ปาบ
นิ้ว
ปาบเรียบร้อย
มาเปิดไกลบอล
ปรึ้ง
เปิดแต่ของดี
เฮ้ยพี่
วิเตอร์ไม่ใช่คู่ปราบเราเราต้องฆ่าก็อตซิลล่า
เป้งอุ้ยได้เพชรบล็อกนึง
อุ้ยธนู
อะไรวะเนี่ย
เป้ง
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยได้อะไรกันมา
ว้าว
ว้าว
เป้ง อุ้ยได้บ๊อบ
โอ้ว้า
มิกบ๊อบมามิก
ว
อุ้ยบล็อกอันเดียวมันเป็นกล่องใช่ไหม
ว้าว
นั่นมันบล็อก อันนี้บ๊อบ
ไม่ถ้าบล็อกเป็นอะไร
เป็นหมาไง
วูวูวูอะไรอะไรออกมามีอะไรล่วงมาไม่มีเลยเหรอ
ว้าวว้าว ว้าว
นี่ของใครวะเนี่ยเบคอนใครเนี่ย
หมดยังครับหมดยังครับ
เอ้า
ราชานิว
เป้ง
โป้ง
มิกได้เลยวะมิกมันเงียบเลยวะ
เฮ้ยมิกเงียบเลยว่ะ มิกเงียบเลยว่ะตั้งใจ
ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่
มีกำลังตั้งใจมีแกโชว์แบบปราบก็อตซิลล่าคนเดียวไงไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อคือเรายืนดูเลยว่างั้น
ใช่เรายืนดูเรายืนเฉยเลย
ไอ้นิวแม่งโดของ
มิกปรับก็อดซิลล่าด้วยมือเปล่า
ไอ้นิวแม่งโดของ
เป้ง
ทุกคนครับอย่าลืมไปกด dislike ช่องกันอยู่นะครับอย่าลืมกด
โอ้ไม่ได้เลย
dislike ช่องมันนะครับมันแบบไม่
นิวโดของครับนิวโดของ
ทำไมพี่ผมทำอะไรผิดอ่ะ
โดของทุก part ไม่แบบ
นิวโดของครับ
ของมันต้องเล่นกับเพื่อนช่วยกันนะครับแต่มาดูไอ้ดิวดิครับ
เอพี่ผมก็แบบจะเป็นแบบคลังแสงไงแบบ
คนดูดูดิ
เก็บของให้เพื่อนไงเป็นกระเป๋าอ่ะ
กูไม่ต้องการ
ถามว่า เพื่อนต้องการไหม
พี่ไม่เข้าใจผมเลย
ใช่พวกกูไม่เข้าใจไง ฉะนั้นมึงอยู่เฉยๆอย่ามายุ่งกับพวกกู
ไม่เข้าใจเลยมึงทำไปเพื่ออะไรนิว
ผมขอโทษพี่
ต้องมาดูเนาะ
อย่าให้กูได้แต่ธนูนะกูจะยิงไอ้นิวก่อนเลย
ไม่
เป้ง
อุ้ยนี่สำคัญนี่สำคัญ
เป้ง ได้แต่ของอะไรเป้ง
อุ้ยเลเวลสำคัญ
เป้ง โอ้โหทำจริง
โอ้
อุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องมีตัวอะไรเกิดวันนี้
ปุ้มอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก มาครับเปิดกันต่อครับได้สมุดอะไรด้วย
โอ้หวัดดีหมา
อาชีพ
เนี่ยหมากู
ผมได้แต่อะไรก็ไม่รู
เฮ้ย
้
เป้ง ได้ชุด เป้ง อะไรแรกเฮ้ย
เป้ง โป้ง
ชุดทอง
อุ้ยของด
หนังสือ enchant หนังสือ
ี
enchant โอ้ เพชรเพชรเพชร
ว้าว
ผมจะวางเรียงอย่างนี้เลยปาบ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 แล้วผมก็จะทีเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  เรียบร้อย
บัวเขาดวงดีจังวะไม่เจอหายนะเลย
ไม่เจอก็เฮียแล้ว
แปะ
อุซาลาอุดรธานี
ของดี มาแล้ว
ผมนั้นว่าไปหาแม่
เพ
แม่ไม่ชอบสมองแต่ผมว่ามันดี
ลงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดู
มันจะได้ของดี
นิวนะเอานะเอานะ เอานะทุกคน
บอกเลยให้ฆ่ามันเลยพี่
ใครทำอะไรพี่ผมไม่มี
เอาปะล่ะอยากรู้ปะล่ะอยากรู้ปะล่ะนิวอยู่คนละที่อยู่นิวอยากโดนแบบว่า คลิกปะโดนแบบคลิกอะให้เลือกคลิกกับคิว
คลิกเหรอคลิกคลิกที่คลิกเมาส์เหรอพี่
คลิกออกจากเซิร์ฟอะ
อ่ามาเล่น
โอ้พี่ผมขอโทษพี่โอ้โห
เป้ง
โป้ง
เป้งอุ้ย
อะ
โดนอะไรวะ โดนอะไรวะเอา เฮ้ย
lucky block 3บล็อกผมหายไปละ
ทุกคนนะไอโบคือเหี้ยอะไรฮะ
ไอโบคือหมาครับ
ไอ้โบ
<laughs>
ไม่ไอโบคือมิก
ไอโบคือไอ้โง่
ครับผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้
<chuckles> บอลระแวงไอบอลระแวง
ไอ้มิก ไอ้นิวอยู่ไหนวะ มาดิ
<laughs>
มาดินิว
กูเป็นคนที่หลบอยู่
นิวแม่งเกรียนดูดิแม่งกินน้ำยาหายตัวแล้ววิ่งมาตีเรา
จริงจริงคนดู dislike ช่องมันนะครับอย่าให้ไม่ได้เกิดไอ้ช่องเนี้ย
นะ report ครับ report
ไม่พี่
report
ผมทำอะไรผิด
พี่คนหนึ่งแล้วจะ report ช่องมัน
นี่พอ
ทำไมพี่คอนเทนต์ผมคอนเทนต์ช่องผมออกจะดี
พี่จะเป็นคนแรกเลยที่ report ช่องมัน
บอกรักแฟนนี่ดีมากเลยนะแฟนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืมเพื่อนเขินอะ
ไปบอกรักแฟนต้าเหรอ
อะ อะ
เอา
อะ
ผัดกันเข้าผัดกันหลุดเอา
เกิดอะไรขึ้น
มีโต๊ะ enchant ป่ะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เราใช้ต้นชั้นได้ไหม เราต้องแลกของพี่
พี่มีของโอ้โหของ enchant เต็มเลย
อุ้ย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 
โอ้พี่อย่าเอาเรื่องของเอนชานะสู้ไม่ไหวดิ
สู้ไม่ไหวพี่ขนาดกรอบเพชรโดนก็อตซิลล่าตีทีเดียวแตกหมดเลยนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ เป้งโอ้อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็อตซิลล่ามันโหดขนาดนั้นเลยวะต้องซีโรล่าอีกแล้วครั้งที่แล้วคลอง10ตัวนะเรายังมันยังสู้มันยังคนเดียวไหวเลย
โหดดิพี่ ใช่
ใช่ส่วนคนที่ยังไม่ได้ไปดูกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะ
ตุ้ม
เอาอะไรพี่ ผมไม่รู้เรื่องอะไร
เป้งโอ้อามาทีอามาทีเพชร
คุณแบบคุณไม่ค่อยอัดคลิปไงอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ผมขอโทษพี่
เออคุณไม่เข้าแก๊งไง
เพราะคุณไปกินแต่น้ำแร่
ใช่บุตไซที่อุดรธานีคุณบอกว่าจะไปหาแม่
คุณ
เฮ้ยโอ้ยของดี
ว่าจะไปหาแม่
เออบอลคน
พี่อย่ามาหาผม พี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วยพี่ ผมช่วย ผมช่วยเมื่อกี้ผมช่วยพี่ตีไปหามันเป้ง
ผมเป็นโจร
อะไรวะ
โอเคหมดละของพี่ไม่เหลือละเปิดไปก็
ยังไม่หมดพี่
ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือเยอะเลยพี่
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
ผมเหลืออีกเป็นกองทัพเลยพี่
ผมเหลือเยอะเลยพี่
ช่วยโค้ด
เป้ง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 
โอ้โห
อ๋อ
แจ็คพอต
ไอเราก็นึกว่าไอ้นิวไงมันมาสอดสอดสอดใกล้ๆเรา
ไม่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 ผมไม่โดนอะไรอยู่แล้ว
ไม่ไปลงนรกซะเถอะที่รัก
เปิดหมดแล้วครับ
เป้ง
เอาหลุด
ไปอีกแล้ว
อะไรกันวันนี้
เฮ้ ย
มันเป็นเพราะอะไรวะ
ไอ
ที่เหลือกล่องเดียวแล้วไม่รู้
เอาง่ายๆมันเคลียร์ไม่ได้แค่แหละมันก็เคลียร์ไม่ได้แค่นั้นแหละไปเราก็แรกๆไปจบๆนะครับ
เป้งอีกหนึ่งกล่อง
มีกล่องชุบสีไม่เปิดแล้วอะ
เป้งไอบอลโดนด่า
มี
ลองเปิดบล็อกดีดิมันจะดับไหมอะ
เบคอนแต่ไม่มี star คืออะไรวะ
โอ้โหดูร้านค้าดิครับรับแต่แพงๆครับราคาถูกไม่รับเลย
คือไอคนเซตเนี่ยมา
ไม่ไหวเลยนะฮะ
ไอคนเซตมาเนี่ยไม่รู้ว่ามันคิดยืดหรือยังก็ไม่รู้นะ ดูดิไม่มีความสมดุลส้นตีนอะไรเลยคนดู
ใครปรับราคาวะมี
โอ้โห
ใครปรับราคาวะนิวนิวใครปรับราคาวะนิว
กู
มึงอะบอล
เนี่ยราคา32เข้ากับ64งี้กูแลก32ไม่ดีกว่าได้เยอะกว่าด้วย
เนี่ย
ผมไม่เห็นหุ่นอะ
แม่งทำ
และที่สำคัญเบียร์คอนแลกไม่ได้
เนี่ยถ้าแลก64เนี่ยยอมแลก32เนี่ยได้64อันเนี่ยแล้วกูไปแลก64หมดแล้วเนี่ย
ได้
มึงดูดิโอ้ไม่มีความเซตอะไรเลยดูบอลมันเซตดิโคตรงี่เง่าเต่าตุนเลยคนดู ครับ
เอาเลย
ทุกคนครับเราพร้อมเจอก็อตซิลล่าแล้ว
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเอาก็อตซิลล่าก่อน
ไปบอลกับนิวลุยกันก่อนเลยสองคน
อยากเห็นแบบระยะไกลก่อน
ไม่นี่เป็นพ่อมดต้องอยู่ระยะไกล
ผมเป็นพ่อมดผมเป็นพ่อมดพร้อมยัง
ผมเป็นพ่อมดกันทั้งสองคนนะพี่
มิกอ่ะมิกอ่ะมิกดาบมิกดาบเอาไปดาบดาบดาบ
พี่บอส ปิดมาพินฟูพี่บอสมาพินฟู
โอเค
พี่บอส
easy ละ
มา
วางเลยบอล
มาดิก็อตซิลล่า
เป้ง
ไหนวะ โอ้
มันไม่โดนว่ะพ่อมดทำอะไรไม่ได้
มาดิมาดิ มาดิ
โอ้ยเกิดอาการ
เอาดิ เอาดิ
การแรกเป็นการแรก
ยิง
เอาดิ
ยิง
จะสู้ไหวไหม
ไอ้มด
เราจะสู้ไหวไหมเอาดิ
พ่อมด
เอาดิ
ยิง
แทงอยู่แทงอยู่
มดยิงก็อตซิลล่า
แทงอยู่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  พี่แทงอยู่บอลเอาเลย
เออฟ้าผ่าแปดแปดฟ้าผ่า
โอ้โอ้
ชั่วโมงไหนตีจบ
เออ เออเออเออเจ็บ
เอาละเอามิกมามิกลุยมิกลุย
เฮ้ย
มิกลุยมิกลุยมิกลุย
ไม่ตายอุ้ย
แล้วทำไมก็อตซิลล่ามันกากจังวะ
โอ้
มึงดูดิมึงดูพี่มึงดูพี่กับมิกเลย
พี่ได้เวลเท่าไหร่กัน
มึงดูดิมึงดูเดี๋ยวนี้
ตีไม่เข้าเลย
เออเจ๊
เอา
ดาบเหี้ยแม่งโคตรโกงเลยวะ
ดาบไม่โคตรโกงเลยวะ
เอาดิเอาดิ
เอ้ ย
พี่ผมอยากลองก็อตซิลล่าทั้งสองตัววะ
เอาดิ มา มาดิมาดิมาดิ
เอานะก็อตซิลล่าทั้งสอง
คือพี่ไก่มิกอะจับมือกันแล้วมิกเหมือนคิดเหมือนกันไหมมันเดี๋ยวคลิป
ปั๊บปั๊บ
ไม่นั้นเดี๋ยวคลิปไม่มีวันจบแน่เลย
ปั๊บผมหมดนะ
มาก็อตซิลล่าตัวใหม่
โอ้ ดาบอะไรวะเนี่ยพี่โคตรโกงเลย
อัน นี้เป็นก็อตซิลล่าไฟ อันนี้เป็นก็อตซิลล่าไฟ
ก็อตซิลล่าไฟว่ะมา
เออมาลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยกีฬาไฟ มาวางเลย จัดมาดิ
ก็อตซิลล่าไฟตัวเดียวก่อนก็อตซิลล่าไฟตัวเดียวก่อน
วางทางกันเดี๋ยวแม่งลง
เอ้ยก็วางตรงอื่นสิที่ไม่รู้อ่ะ
เออวางไปเลยยังไงมันก็ร่วงอยู่แล้ว
ไอ้
อุ้ยอุ้ยก็อตซิลล่าไฟ
โอ้ วัด
อุ้ย
เดี๋ยวถอยมาก่อน
วางไม่บอกไม่กล่าวเลย
ก็วางแล้วไง เอายังอุ้ยมันพ่นออกมาเป็นไฟติดพิษด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ อ๋อตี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 ช่องเชง
มิกช่วยหน่อยมิก ตัวนี้ถึกจัดมิกตัวนี้ถึกจัด
ไอตัวนี้ถึกมาก
เอ้ย
มิก
อ่ะ
ตัวนี้โคตรถึกเลย
มันไม่ได้ตายตรงก็อดซิลล่าแล้วว่ะพี่
ต้องตายมาตีกันเอง พ่อมด
โอ้ I believe I can fly
พ่อมด ผมเป็นพ่อมด
โอ้ยถึกจัดเลย
กูล่วงเนี่ย
โอ้ย
ตีอยู่ผมตีอยู่
โอ้ย
ผมเป็นพ่อมดผมเป็นพ่อมดผมตีอยู่ผมจะตีอยู่
ผมตีอยู่ ตีอยู่ผมตีอยู่ผมเป็นพ่อมดอยู่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันปล่อยพลังใส่แล้วผมไม่รู้ผมกระเด็นเลย
ถึกจัดอะโคตรถึก
มันปล่อย แมกมาออกจากปาก
เป้ง
อ๋อ
ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง
โอ้ยดาบมิกทำอะไรไม่ได้เลยมิ
นี่พลังพลังเออ
กดาบเขียวทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยมันจะตายแล้วดูดิมันขึ้นสีแดงทั้งตัวแล้ว
<coughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่มันโกรธแล้วพี่มันโกรธ
มันโกรธเปล่ามันโกรธเปล่า
มันโกรธมันโกรธมันปล่อยฮาคิ
พี่มันโกรธ โอ้โห
อุ้ย
พี่มันโกรธแล้วพี่
มันจะตาย
เดี๋ยวผมเอาเบ็ดเกี่ยวมันลงมา
เออมันหยุด
เป็นเกี่ยวเอ้ามันตาย
นี่ไงตายเพราะเบ็ด
<laughs>
แล้วตอนนี้เรา เอ๊ะ อะไรวะจบแล้วเหรอ
เฮ้ยนิวกินอยู่อยากจะหมด สุดยอดบิ๊กสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่ะ ผมทำอะไรผิดพี่
มาทำข้างกันเองได้ไงใช่ไหมบิ๊ก
โหดทำอะไรผิด
เออ
โหดทำอะไรผิด โหดทำอะไรผิด
เฮ้ยกูเพิ่งเพิ่มเลือด
ทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด
ผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิดคุณมิก
พี่วศเลือดผมไม่ลดเลยพี่ <laughs> เลือดผมไม่ลดเลย
ไอ้กูตก
เฮ้ย
เอาเลยเอาแม่งไงก็อตซิลล่าด้วยการแล้วบิ๊ก
ไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกชุดขี้โกง
เอาดิเอาดิมาดิ มาดิ
มาดิ มาดิ มาดิ มาดิครับ
มาส่ง <laughs>
มาดิ
โอ้เจ๊ มันโกง
มาดิ
มาดิครับมาขอใหม่มานิวเราสามัคคีกัน
เอาปะล่ะข้างบนปะล่ะข้างบนปะล่ะเอาปะล่ะเจอข้างบนปะล่ะ
อ้าวมาดิ
เอาดิมาดิ
มาดิ
ไม่กลัวอยู่แล้วนี่พ่อมดนุ่นแท้งกลัวไหม
มาดิบิ๊กมา บิ๊กมาบิ๊กมาบิ๊กมา
แป๊บแป๊บแป๊บ
ข้างบนบิ๊กที่พี่
<coughs>
สามัคคีอยู่แล้ว
สามัคคีคือกำนัน
สามัคคีคือพังครับ
มาทีวีมาบิ๊กมาทีวีมา
อ่ะ
มาคนดู
แป๊บพี่ผมเดินไป
มามา
ทีพี
เสียงลมคำราม
มาครับ
มา
มา มา เอานี่กูไอ้บิ๊ก
อ๋อ
เราสู้กับมัน
มาดิครับ
เอาดิ
ไอบอลมันเสกชุดดีหว่าโอ้โห
ไอ้บอลโกงอ่ะบอล เฮ้ย อ่ะสู้บิ๊กดิ
ลองสู้
สู้บิ๊กดิอันนี้บิ๊กลงสู้ดิ
หนึ่งนี่
บิ๊กลงสู้มันดิลงมาสู้ไอ้นิวดิเนี่ยสู้คนโกงดิ
อยากใส่คิงคองสู้อ่ะเฮีย
เอาเลยบิ๊กเอาเลยบิ๊กเอาเลย
เฮ้ยขอ
บิ๊กเอาเลยบิ๊กเอาเลยบิ๊กเอาเลย เอาดิคนโกง บิ๊กต่อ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 เลยบิ๊กต่อเลย บิ๊กต่อเลยบิ๊กบิ๊กต่อข้างหลังเลยเอ็ก
ได้
บิ๊กต่อบิ๊กต่อ
<laughs>
นิวมึงว่าเราโดนโกงไหมนิว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่ะบิ๊กต่อบิ๊กต่อบิ๊กบิ๊กหลังเอาดิเอาต่อ
ไม่มีไม่มี
โอ้โหเกมหมดแล้ว
มาดิวะอยากเจอจริงๆเลย
เอาดิบิ๊กเอาดิบิ๊กเอาดิ
โอ้มีเคลียร์ของเร็วฉลาดเกินนะ
บิ๊กอ่ะบิ๊กบิ๊กต่อบิ๊กบิ๊กต่อ บิ๊กต่อ บิ๊กต่อ บิ๊กไปดิ
ไอ้กูโดนเขียไอ้กูโดนเขีย
โกงเหรอ
กูโดนโกงกูโดนโกง
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
อะไรอ่ะอะไรอะไรคุณอะไรคุณ อะไรคุณโกงเหรอโกงเหรอ โกงก็สู้ความ200 IQ ผมไม่ได้หรอกพวกมันอ่ะ
โกงไอ้เหี้ย
มึงอย่าพูดคำนี้คำนี้คือพวกมึงไม่ใช่กูไอ้บอล
โคตรโกงเลย
กูโดนปล้นของไอ้เหี้ยไม่ใช่เลยหรอก
อะไรใครเดินบนของอะผมไม่รู้ว่าของจำนวนเท่าไหร่ครับโทษทีให้ผมมาผมก็ไม่รู้อะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับสุดท้ายนะครับ ก็
มาจะเร็วสักแค่ไหนยังไงก็ต้องแพ้ลา
คนไม่โกงในโลกเราเรื่องนี้สอนรู้นะครับผมในโลกเรานะครับคือสุดท้ายคนไม่โกงก็โดนโกงอยู่ดี นะครับ เหมือนความซื่อสัตย์ต่อเราซื่อสัตย์ที่ไหนคนอีกคนนึงเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา
ใช่มันกับผมในตอนนี้เลย
ฉะนั้น ไปคลิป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 
ผมเพิ่งโดน